การคำนวณหาเวลาพบกันอีกครั้งของการวิ่งทั้งหมด 3 คนทำอย่างไรมาดูกันอันนี้เป็นนักเรียน 3 คนนะครับมีการวิ่งมีใครบ้างมีกอไก่ขอไข่คอควายนะฮะวิ่ง 1 รอบนะฮะใช้เวลาอะไรบ้างกอไก่ใช้เวลา4นาทีขอไข่ใช้เวลา6นาทีคอควายใช้เวลา8นาที เริ่มต้นวิ่งพร้อมกันก็คือที่ 18:30 น.นะครับ เขาบอกว่า ถ้าทั้ง3คนจะพบกันอีกครั้งหนึ่งนายกอไก่จะวิ่งได้กี่รอบและเวลาใดนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าวิธีการหานะครับก็คือเราจะใช้ คอรนอ นะการใช้คอรนอเพื่อหาอะไรครับหาเวลาทั้งหมดที่จะพบกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ คอรนอของ4 6แล้วก็8นะครับคืออะไรเดี๋ยวเราเอา2หารก่อนได้นะฮะ2หาร2อะไร2 2เป็น4 2 3เป็น6 2 4เป็น8ต่อมาครับเอา2มาหารเลยครับ2 1เป็น2 2 2เป็น4 3ทะลุมานะครับ ดังนั้น คอรนอเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับก็จะมาคูณกัน2คูณ2ได้4ใช่ไหมคูณอีก3ก็เป็น12คูณอีก2ก็เป็นอะไรฮะ24นาทีนั่นเอง นั้น เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ24นาทีนะฮะนั้นเวลาใดจะเจอกันวิเวลาก็เอา 18:30 น.เนี่ยบวกอีก24นาทีนะครับก็คือจุดนะฮะก็จะกลายเป็น 18 นาฬิกากับอีก54นาทีนั่นเองนะครับ ถามว่านายกอไก่วิ่งได้กี่รอบการหาจำนวนรอบก็ขึ้นอยู่กับว่ากอไก่วิ่งรอบหนึ่งเท่าไหร่ใช่ไหม กอไก่วิ่ง1รอบใช้เวลา4นาทีแสดงว่า เมื่อเวลาผ่านไป24นาทีก็เอา24ตั้งหารด้วยเวลาของกอไก่นะครับจำนวนรอบของกอไก่นะหาร4ไป นั้นกอไก่ก็จะวิ่งได้ทั้งหมด6รอบนั่นเอง